อ่ะช่วงนี้ก็ แต่งรถแต่งลานะครับผมช่วงนี้นะ เตรียมจะไปเที่ยวสัก77จังหวัดพอครับผมตอนนี้ซื้อพวงมาลัยมาใส่โอ้โหใส่ยากน่าดูเหมือนกันใจเย็นๆ ต้องรอก่อนพักเหนื่อยก่อนแป๊บหนึ่ง ทำเบาะใหม่นะครับผมเบาะใหม่ทำเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ เป็นไงครับสีสันสวยงามไหมพี่พิมพ์ เป็นไงมั่งพี่ สวยไหม นี่ มูลค่าประมาณ 6,000 บาทครับผม เบาะอย่างเดียวนะ 6,000 เนี่ย 6,000 เบาะ ปิดลำโพง โอเค เปลี่ยนนี่ใหม่ กันโซนใหม่ เปลี่ยนใหม่ ฝั่งนู้นก็เปลี่ยนใหม่ อันนี้ราคาอยู่ข้างละ ตกแล้วทั้งหมดเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดก็ข้างละ 1,500 นี่สำหรับร้านที่รู้จักเจ้าของร้านดีนะถ้าไม่รู้จักเจ้าของร้านดีนะ เข้าไปร้านไหนก็เลือดซิบหมดอ่ะนี่มันทำใหม่ก็โอเค ก็สวยงามครับผม อันนี้มาทำคอนเทนต์ให้ดู การใส่พวงมาลัย ซื้อของมาจากร้าน ธรรมดานะแต่ก็ใส่เนี่ยแต่พยายามใส่อยู่นะ แต่ก็อยากทำคอนเทนต์ให้เพื่อนดูก่อนก็เลย ไม่รีบไม่รีบ แฮ่ ครับผม เป็นไงเบาะสวยไหมนี่ เป็นไงเบาะ แดงครับ แดงดำ ก็ไม่แพงนะ ตกตัวละ 2,000 นี่2 2 2แคป2ก็ 6,000 ครับผม นี่เห็นไหม แคปนี่ก็ สวยไหมแคป นี่ 2,000 2,000 6,000 6,000 นี่อีก 3,000 9,000 แล้วยังจะปาถะอะไรอีกโอ้โหหลายสิ่งหลายอย่างค่าแรงค่า ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นพวกนี้อีก100 200 บาท200 บาท นู่นนี่สายไฟ100 กว่าบาท ก็ ไม่น้อยเหมือนกันนะ หมดไปแล้วหมื่นกว่ากา ครับผม โอเคคอนเทนต์นี้ คลิปนี้ให้ดูแค่นี้ ครับผม ทำรถทำลาจะได้เตรียมตัวไป เที่ยวต่างจังหวัดสัก77จังหวัดพอครับผมไม่ต้องเอาเยอะครับผม ถึงรถเก่าแต่เราก็มีความสุขเพราะว่ารถเราไม่ต้องผ่อนเนาะ สบายๆใช่ไหม <laughs> เราไม่ต้องไปผ่อนใคร มีตังค์อยากไปไหนเราก็เติมน้ำมันไป โอเค เฮ้ยเห่ากันทำไมทะเลาะกันทำไมเนี่ยหมาพวกเนี้ยฮะเดี๋ยวตีตายทั้งหมดเลย